นะมามิปรสิเทวตา แด่ท่านผู้มีบุญทั้งหลายอันได้แก่พระปรเมศวรเจ้าผู้ปกครองและว่ากล่าวในหมู่นิกรคณาเราเทวดาทั้งหลาย ครั้งนั้น พระศรีสักยมุนีพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ให้กรรมสิทธิ์แก่พระอินทราทิตย์ผู้เป็นประธานในหมู่นิกรคณาเทวดาเหล่านั้น ในการดูแลพิธีกรรมต่างๆในภูมิโลกตามโบราณเมแห่งข้าบัดนี้พระอาจารย์ปรมีผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้ได้เมตตาอนุญาตข้าพเจ้าที่กระทำการพิธีเทวตาพลีกราบไหว้บูชาทวยเทพเทวดาขอเธอทั้งหลายจงรับรู้บูชาอนุโมทนาแก่ข้าด้วยการระบัดนี้เถิด นะโมนะมาสิตวาขอเดชะพระศรีตีพิษพิสิทธิสุดรัตนางที่คุณอดุลยเทพมหิมเหสวนวรดีบรมปรเมศสุรศักดิ์วรสลิดดำรงศักดิ์และเอกอัควิชุหะวิชุรินปินสุทัศน์พิเทวราชแรอมรนิวารัตสับเริกในภูมิโลกนี้นะโมเมแห่งข้ากราบไหว้บูชาทวยเทพเทวดาอันอยู่ในสวรรค์ช่อชั้นกรรมภพให้อยู่ในลูกภพคือลูกของมหาพรหมอีกทั้งเราเทพธิดาที่อยู่ตามเกาะแก้วเมืองทองพระนครน้อยใหญ่อีกทั้งเราเทพธิดา ที่อยู่ตามเคหาบ้านน้อยเรือนใหญ่ทั่วทุกชนบทยังปรากฏกายอยู่ในโรงศาลราชพิธีพระภูมิเจ้าที่อยู่ตามห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำใหญ่ไพรพฤกษาทุกหย่อมหญ้าลัดดาวันที่เสมอกันและไม่เสมอกันอีกทั้งยังยักษาคนทันนาคและครุฑขอเชิญทั้งหลายณสถานที่มงคลณแห่งนี้ดูก่อนมหาพุทธทั้งหลายด้วยเมแห่งข้าตั้งจิตบูชาสร้างพระนอนพระพุทธมหามณีรัตนสิงสหัสญาติณสถานที่แห่งนี้ขอเธอทั้งหลายจงรับรู้และบูชาดูก่อนผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายขออัญเชิญท่านร่วมชุมนุมประชุมสันติบาตณสถานที่มงคลณแห่งนี้ โอมนะโมข้าจะไหว้พระสัพพยุตายานผู้เลิศแล้วดังดวงแก้ววิเชียรอันมีเพียรด้วยพระคุณห้าสิบหกประการข้าพเจ้าจะขอยกสการพระไตรปิฎกรัตนไตรวรยานดังดวงแก้ววิเศษอันมีเพียรสามสิบแปดประการข้าพเจ้าจะขอยกสการพระอัสดางอริยสงฆ์ผู้ทรงญาณอันเลิศล้ำด้วยพระคุณสิบสี่ประการขอดวงแก้วทั้งสามดวงจงโชติช่วงผ่องใส ขอคุณพระศรีไตรจงเหนือเกล้าแห่งข้าพเจ้าณบัดนี้ขอกราบไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพระพิฆเนศพระพิฆนายตลอดจนท่านท้าวจตุรบาลอันมีฤทธิ์ขอจงช่วยประสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าผู้กระทำการวิทยาคมให้สมดังความมุ่งหมายขอกราบไหว้พระฤาษีทั้งร้อยแปดตนทรงบันดาลให้แก่ข้าพเจ้าผู้กระทำการวิทยาคมให้สำเร็จดังจิตปรารถนาโอมชัยยะชัยยะประสิทธิเม โอมชัยยะชัยยะประสิทธิเม พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าขอกราบไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณัง ธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าขอกราบไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าขอกราบไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งขอเดชะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าด้วยคุณแห่งบิดาและมารดาครูอุปชนาและอาจารย์พระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีปริโกฏพระฤาษีเพชรรู้กันตลอดจนนักศิษย์วิทยาทั้งหลายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระเพลิงพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าขอเธอจงลงมาประสิทธิ์ใช้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้ากราบไหว้เราเทพทั้งหลายพระฤาษีร้อยแปดตนบันดาลดลสัมพิษและวิทยาครูพักครูผู้เฒ่าครูพาครูอัคระของไทยจงประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วยการระบัดนี้เถิดนะมะนะอะนอกอนะกะกออนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมหิสุตังสุพระพุทธังอะสุมิอะนาราดราหิตังเทวังนาราเทวีหิโกชิกังนารารังกามะปังเกหินะมามิสิทธิกิจจังสิทธิภวังพระวันตุเมสาธุ ลำดับต่อไปนะครับผมจะขอพระอาจารย์นะครับจุดเทียนชัยมงคลครับผมขอกราบเชิญครับ นิมนต์พระครูวิมล พระครูวิมล
ถวายความเคารพพระเดชพระคุณได้เมตตาจุดธูปเทียนเพื่อเป็นสิริมงคล กับท่านอาจารย์ปรมี กราบเวลาพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระ สุธีวรวราภรณ์เจ้าจังหวัดชัยนาทกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ พระครูภัทรธนาภิรักษ์เจ้าหน้าอำเภอน้ำหนาว พระครูพิสุทธิ์ ทิวรากรรองเจ้าอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร ท่านพระครู สุวิมลกาญจนวัฒน์วัดพุทโธพุเยกาญจนบุรี หลวงปู่นิพานิพาทโร วัดเจดีย์ร้อยแปดกราบรัตนานิมนต์ครับพระครู ประกาศกาญจนกิจ วัดธรรมผาพิรุณจังหวัดกาญจนบุรี ท่านพระอาจารย์จันทุนวัดสามงามหรือวัดทุนิหัตถการกรุงเทพมหานคร พระอาจารย์แทนหรือหลวงพ่อแทนวัดคลองตานัน จังหวัดเพชรบูรณ์ พระอาจารย์หลวงพ่อคำจรวัดปู่คำวงจังหวัดร้อยเอ็ด พระครูประยุทธ์ศรีละสุนทร วัดศรีบุญชุ่มจังหวัด พะเยาขอกราบรัตนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ ขอได้เมตตาจุด เทียนชัยทุก เล่มข้างหน้าครับผม โยมยกไปให้หลวงพ่อที่วัดผาพิรุณ ไม่ขีดไปเลยโยม วันนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ คณาจารย์ได้เมตตาจุด เทียนชัยเพื่อเป็นสิริมงคล ขอได้ญาติโยมทั้งหลายท่านสาธุชนผู้มีเกียรติทุกๆท่านได้ประนมมือส่งกระแสจิต ร่วมอธิษฐานกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ สุธีวร วราภรณ์เจ้าจังหวัดชัยนาทและก็ท่านอาจารย์ พระครูปลัดปรมีซึ่งเป็นประมุขเป็นประธานสงฆ์ณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้ และพระสงฆ์ทุกรูปที่ได้เมตตา ตอนนี้พระอาจารย์พระครูปรัชปรมีได้ ไป ต่อยอดต่อเทียนกับ ท่านอาจารย์หลวงพ่อ วัดธรรมหาพิรุณพระครูประกาศกาญจนกิจ ซึ่งได้เมตตามาจาก อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี เดินทางมาไกลกับคณะสงฆ์ ก็ขอกราบ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณทุกรูปด้วยความเคารพครับ
นิมนต์ตรงนี้เลยครับ ครับผม
ในขณะนี้ก็กำลังที่จะได้ เป็นมหาฤกษ์มหาชัย ได้อาราธนาพระคุณเจ้าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระคณาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ได้ เดินทางมา อย่างเมตตาเพื่อให้เป็นสิริเป็นมงคล ได้เป็น ลำดับจากนี้ไปก็ เมื่อคณะสงฆ์ได้พร้อมก็จะได้ เจริญพรเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ขอเจริญพรเชิญ ได้ให้เกียรติ จุดเทียนขอเจริญพรเชิญ ท่านที่สองนายก เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ นาง จรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์ก็เจริญพรเชิญท่าน ท่านที่สาม ท่านปลัดอาวุโส นายอำเภอเขาค้อ นายสมพงษ์ทอง หนูนุ้ยขอเจริญพรเชิญ ท่านที่สี่ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาค้อ นายสมชาย พินโยชูโตขอเจริญพรเชิญ ท่านที่ห้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบล บุ่งน้ำเต้าดร ภัทราดร พุทธนุรัตนะขอเจริญพรเชิญ ท่านที่หกขอเจริญพรคุณหญิงอัชรา ภูวนาถ นุรักษ์ ท่านที่เจ็ดเจริญพรเชิญคุณวารีสายหยุด
นะครับบัดนี้บัดนี้นะครับเราได้จุดเทียนมงคลใหญ่หมดแล้ว ผมจะขอกราบเรียนเชิญนะครับลำดับจากนี้ไป เป็นเจ้าภาพที่จะจุดเสาเอกที่เป็นเจ้าภาพจุดเสาเอกนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ คุณวิทูลชีวกิติกุลวันนี้นะครับเอ่อท่านไม่สามารถมาได้สาเหตุเพราะว่าท่านติดงานใหญ่อีกสี่งานหลังจากที่เป็นเจ้าภาพเสาเอกแล้วผมขอกราบเรียนนะครับท่านอาจารย์บารมีเจ้าวาดวัดผาซ่อนแก้วนะครับพร้อมคณะนะครับเชิญจุด นะครับเสาเอกต้นแรกครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบเรียนเชิญครับเสาเอกต้นแรกขอกราบเรียนเชิญครับ นะครับนิมนต์จุดต้นแรกครับผม ให้ลูกหลานนะครับมีสติมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดเฮงๆนะครับ สาธุ ต้นที่สองนะครับเจ้าภาพนะครับที่พระอุระนะครับ ขอคุณนะครับปัญชลีนะครับปิยมณีสิงห์นะครับแล้วก็ เหล่าญาติธรรมนะครับที่มาด้วยกันนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ มาด้วยกันลูก สาธุ ลำดับที่สามนะครับเสาที่สามนะครับที่พระบาทนะครับคุณวิชัยคุณจูคุณกมลคุณวันดีสะแกขาวคุณดวงพรแท้ตั้งคุณรัชนีไพบูลย์พิญญาเลิศคุณสุรพันธ์คุณประภาสุรศักดิ์กำจรคุณเกรียงไกรคุณบุญยนุชวังวิจิตรคุณวรภาเด็กชายสุปกรณ์ศรีสหการผมขอกราบเรียนเชิญต้นที่สามครับผมกราบเรียนเชิญครับ นะครับวันนี้ วันนี้นะครับ วันนี้ ด้วยเหตุที่ พระอาจารย์บารมีเมตตาให้เราท่านทั้งหลายได้ลงเสาเอกกัน นะครับเพื่อจะสร้างพระพุทธมหามณีรัตนศรีหไสยาสน์ พระอาจารย์บารมี ปรารถนาที่อยากให้ทำน้ำมนต์ข้างหน้า เอาไว้สำหรับให้ทุกท่านนั้นเป็นน้ำมนต์ป้องกันภัย นะครับหนึ่งขวดหนึ่งคนนะครับหนึ่งขวดหนึ่งรถหนึ่งคันหนึ่งขวดบ้านหนึ่งหลังหนึ่งขวดหนึ่งโรงงานหนึ่งขวดหนึ่งสวนผมจะขอกราบเรียนนะครับท่านนายกสภาเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคุณจรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์ขอกรุณาจุดเทียนด้านหน้าเลยครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านผู้ว่าด้วยก็ได้ครับเชิญเลยครับด้านหน้าสุดเลยครับเป็นมงคลนะครับด้านหน้าสุดเลยครับด้านหน้าสุดครับนะครับด้านหน้าสุด
มากันเยอะไหม
นะครับ
ขบวนนะ รถตู้
ด้านหน้าสุดเลยครับสองแท่งนะครับพร้อมกัน
สองคัน
นะครับ ท่านที่สองนะครับปลัดอาวุโสอำเภอเขาค้อนะครับคุณสมพงษ์ทองหนูนุ้ยผมขอกราบเรียนเชิญครับผมด้านหน้าฝั่งขวามือครับผม
ถึงนี่
ท่านที่สามนะครับผมขอกราบเรียนเชิญหัวหน้าอุทยานนะครับ
เออผมหกชั่วโมงอ่ะ
แห่ง นะครับชาติเขาค้อนะครับคุณสมชายนะครับพินโยชโตผมขอกราบเรียนเชิญครับผม
วัดระยะจากเชียงใหม่ไปชัยนาท
ทางด้านหลังซ้ายครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมลืมคิดไว้นี่มันกึ่งกลางไง
นะครับ เชิญด้านเชิญเลยครับด้านด้านนะครับผมอ่าเชิญเลยครับ ขอขอเทียนให้ท่านหัวหน้าอุทยานครับผม นะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับนายกอบตบุงน้ำเต้านะครับนะครับดรภัทรดร นะครับพุทธนุรัตนะผมขอกราบเรียนเชิญครับผม นะครับ ท่านนายกนะครับอบตนะครับบุงน้ำเต้านะครับ จุดเทียนครับผม ดรภัทรดรนะครับ พุทธพุทธนุรัตนะนะครับขอขอกราบเรียนเชิญครับ
ขยับมาไหม เดี๋ยวก็เดี๋ยวต้องกด แล้วก็ขึ้นมาเข้ามา ดีกว่าเรา
ลำดับต่อไปนะครับผมขอทุกท่านนะครับจุดธูปนะครับคนละห้าดอกขอกราบเรียนเชิญครับ ทุกท่านนะครับจุดธูปละห้าดอกขอกราบเรียนเชิญเลยครับ นะครับแจกธูปนะครับธูปอย่างเดียวนะครับจุดเลยคนละห้าดอกนะครับ
แต่ถ้าเลย
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านอธิษฐาน นะครับขอแจกขึ้นสงฆ์ก่อนนะครับขอ
เนี่ยเนี่ยตากแดด
เดี๋ยวก่อน นะครับผมขอธูปนะครับห้าดอกแจกพิสุสงฆ์ก่อนนะครับ ผมขอแจกธูปห้าดอกแจกพิสุสงฆ์ทุกพระองค์นะครับก่อนครับผม เชิญครับ
โอ้พระองค์ ไปก่อน หนึ่งกลุ่มหนึ่งหนึ่งจุด ที่เชียงใหม่จุดเป็น
นิมนต์พระอาจารย์ทุกรูปนะครับจุดแล้วปักได้เลยครับนิมนต์เลยครับผม
เผื่อพี่เขา พี่เขายังไม่ได้มาแจกคน
นิมนต์พระอาจารย์จุดธูปนะครับตรงด้านหน้าเลยครับ
ให้แม่ อ๋อ
องค์ละห้าดอกครับผมจุดธูปด้านหน้าเลยครับทุกองค์นิมนต์ครับผม
อานับแจกนะครับห้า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 
นะครับ
ร้อยลูก
นะครับจุดเลยครับผม นิมนต์ครับ นะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ลูกหลานนะครับผม
เดี๋ยวเราไปเอาเทียน เดี๋ยว โอเคเทียนเนี่ยเดี๋ยว พี่มาเอาเทียนกัน เดี๋ยวพี่ไปหาเทียน
นิมนต์ครับผม เสร็จแล้วปักปักที่ตอภูเขานะครับ นิมนต์ครับ รบกวนเมตตาปักที่ตอภูเขานะครับ
มีมีครับ
อาจารย์ครับปักที่กองภูเขาเลยครับ ปักปักที่กองภูเขาครับอาจารย์ด้านนู้นเลยครับ ปักด้านนู้นเลยครับ เอาบารมีบารมีบารมีถูกแล้วครับอาจารย์ถูกแล้ว นะ นะขององค์อื่นปักที่กองภูเขาเลยครับ นิมนต์นิมนต์ปักที่กองกอง หน้าก็ได้นะครับจุดด้านหน้าได้นะครับ นะครับบัดนี้พระคุณเจ้าทั้งหลายได้ปักธูปแล้วฆราวาสทั้งหลายผมขออนุญาตว่าตามผมนะครับผม ฆราวาสทั้งหลายว่าตามผมนะครับ พร้อมนะครับจุดธูปพร้อมยังครับ ถ้าจุดธูปพร้อมแล้ว นะครับว่าตามผมนะครับ นะครับ ขอทุกท่านจุดธูปทุกทุกท่านนะครับเป็นการบอกกล่าวเหล่าทวยเทพเทพเทวดาพร้อมๆกันนะครับ เป็นการบอกกล่าวเหล่าทวยเทพเทวดาพร้อมๆกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับพร้อมไหมฮะอ่าพร้อมแล้วว่าตามผมนะครับ พร้อมนะครับ
ระวังสายไหม
พร้อมนะฮะ พุทธบูชา ชนะจิตตัง พุทธังรัตนัง อรหังสัจจัง ปรมะอิติ อากะวิติ นะชาลีติ ธรรมบูชา ชนะจิตตัง ธัมมังรัตนัง อรหังสัจจัง ปรมะอิติ อิกะวิติ นะชาลีติ สังฆบูชา ชนะจิตตัง สังฆังรัตนัง อรหังสัจจัง ปรมะอิติ อิกะวิติ นะชาลีติ นะโมนมัสการ เมแห่งข้า คือธูปเทียนทอง ขอถวายนมัสการ แก่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า เหล่ามหาถวยเทพเทวดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีบุญคุณทั้งหลาย ตลอดจนพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระเพลิงพระพาย เจ้าป่าเจ้าเขา ลุกขเทวดา ปู่ย่าตายาย ตลอดจน เหล่าทวยเทพเทวดา อันอยู่ฐานที่ใดก็ดี ขออัญเชิญท่าน มาเป็นครูแห่งข้า อันล้ำใต้ฟ้า ประสิทธิ์ทุกอัน สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิวาจัง พระวันตุเต สาธุปักที่กองดินเลยครับผมเชิญครับใครปักก่อนปักในนะครับผม
ตรงยอดก่อนครับตรงยอดก่อนเลยครับ ข้างหลังจะได้ตักได้ครับเอาตรงยอดก่อนครับข้างหลังจะได้ตักได้ ระวังเทียนโดนเสื้อนะลูกนะเทียนมันยังไม่ดับนะลูกนะ